สวัสดีค่ะเพื่อนๆแต่งหน้าเต็มยศเลย มีการโกนไรผมด้วยในชีวิตครั้งแรกนะคะ ก็ ดีใจที่วันนี้ ได้เป็นวันของเราแล้ว เนาะพ่อแม่ก็หายห่วงแล้วด้วย ก็ <laughs> ซึ้งแอบร้องไห้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษาให้เราอย่างดีงานนี้ขอบอกว่าดิฉันสบายมากเหมือนกับว่าญาติๆน่ารักเตรียมให้ทุกอย่างเลยกลับมาเพราะว่า นะเราก็ไม่เคยแต่งงานอะเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไง <laughs> ต้องหาผู้มีประสบการณ์มากกว่านะคะก็อีหล่อเจ้าบ่าวอิ๊วทำอะไร คิดไปไกลห้ามคิดนะคะก็ ตรงนี้ เป็นขันโตกมีพวงมาลัย ที่เราจะเอาพวงมาลัยนั่นน่ะให้กับเจ้าบ่าวนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า โอเค ไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยอาบให้ดูใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ